พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน มัทธิวบทที่ 10 ข้อ 16 หัวข้อ ฉลาดเหมือนงู และไม่มีพิษเหมือนนกพิราบ
นี่แน่เราใช้ท่านทั้งหลายไปดุจแกะอยู่ท่ามกลางพวกหมาป่า เพราะฉะนั้นจงเฉลียวฉลาดเหมือนงู และไม่มีพิษมีภัยเหมือนนกพิราบ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักกลับมาพบกับรายการพรยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เป็นวันที่3นะคะและที่เราจะยังอยู่ในพระธรรมมัทธิวในบทที่10ข้อที่16หัวข้อในเช้าวันนี้ก็คือจงฉลาดเหมือนงูและไม่มีพิษเหมือนนกพิราบ มัทธิวบทที่10ข้อที่16นะคะได้บอกไว้ว่านี่แน่เราใช้ท่านทั้งหลายไปดุจแกะอยู่ท่ามกลางพวกหมาป่าเพราะฉะนั้นจงเฉลียวฉลาดเหมือนงูและไม่มีพิษมีภัยเหมือนนกพิราบ ทำไมพระเยซูคริสต์จึงให้เราฉลาดเหมือนงูบางคนอาจจะมองภาพของงูว่างูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของมารซาตานแล้วทำไมต้องไปเกี่ยวข้องกันนะคะในบริบทนี้พระเยซูคริสต์ไม่ได้เปรียบเทียบงูเป็นมารซาตานแต่พระองค์เปรียบเทียบ ธรรมชาติของงูจริงๆ แกะที่ถูกส่งออกไปท่ามกลางฝูงหมาป่าหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนและทรงคืนพระชนและพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ได้ส่งผู้คนเนี่ยออกไปนะคะอัครสาวกได้ออกไปในที่ต่างๆนานาในการประกาศข่าวประเสริฐการเปรียบเทียบภาพของแกะแกะเนี่ยอาจจะเป็นภาพของความอ่อนโยนและความอ่อมน้อมถ่อมตน การอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยหมาป่านั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เลยนะคะที่เราจะอยู่รอดและปลอดภัยในแกะที่อ่อนแอแล้วก็ไม่มีอาวุธพระเยซูคริสต์จึงแนะนำวิธีการใช้ชีวิตว่าเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไรพระเยซูคริสต์ได้แนะนำว่าให้เราฉลาดเหมือนงู ฉลาดเหมือนงูเป็นสุภาษิตนะคะเพราะงูเนี่ยธรรมชาติของมันนะคะมันเป็นสัตว์ที่ระมัดระวัง รอบคอบงูเนี่ยมีการระมัดระวังอันตรายในการที่จะหลีกเลี่ยง และรู้ที่จะปกป้องตัวเองส่วนนกพิราบนั้นเป็นนกที่สงบนะคะไม่ล่านกชนิดอื่นๆไม่ก่อกวนไม่ทำร้ายผู้อื่นเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความไว้วางใจได้ คำว่าฉลาดนะคะคือคำว่าโพนาโมสในภาษากรีกซึ่งหมายถึงการระมัดระวังอย่างมากมีความรอบคอบมีไหวพริบพระคัมภีร์นะคะบางฉบับใช้คำว่าจงมีไหวพริบเหมือนงูนี่เป็นธรรมชาติของพฤติกรรมงูพวกมันมักจะระมัดระวังมากและฉลาดรอบคอบและเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์อยากให้เรานำธรรมชาติของงูนี่แหละพฤติกรรมของงูในเรื่องนี้แหละมาปรับใช้ในชีวิตของเราท่ามกลางที่เราอยู่ในฝูงหมาป่าพระคัมภีร์บันทึกว่าฉลาดเหมือนงูนั้น ในบริบทของสำนวนกรีกนั้นหมายความว่าเราจะต้องสุขุมรอบคอบฉลาดและระมัดระวัง เช่นดุจแกะอยู่ท่ามกลางหมาป่าหมายถึงคนดีในหมู่ผู้นำที่ชั่วร้ายหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่เราจะอยู่ท่ามกลางสังคมนะคะเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะอยู่ในสังคมรูปแบบไหนเพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องระมัดระวังฉลาดในการใช้ชีวิตท่ามกลางสิ่งที่ชั่วร้ายฉลาดในการที่จะใช้ชีวิตท่ามกลางสิ่งที่สามารถล่อลวงให้เรากระทำบาปเพื่อเราจะไม่ตกอยู่ในสิ่งที่ชั่วร้ายและจะไม่ถูกล่อลวงด้วยความบาปที่อยู่รอบข้างของเราฉลาดเหมือนงูหมายถึงหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะก่อให้เกิดปัญหาหลายครั้งนะคะเวลาที่เราจะแก้ปัญหาเรามักจะแก้ที่ปลายเหตุมากกว่าที่จะแก้ที่ต้นเหตุแต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราหลีกเลี่ยงหรือว่าระมัดระวังสิ่งที่จะเป็นเหตุให้เกิดปัญหาได้ ไม่มีพิษมีภัยเหมือนนกพิราบหมายถึงหัวใจที่บริสุทธิ์ไว้วางใจได้ไม่ทำร้ายผู้อื่นอยู่อย่างสันติกับผู้อื่นเพราะฉะนั้นนะคะในเช้าวันนี้แม้เราจะเป็นแกะแต่เราจะใช้ชีวิตท่ามกลาง ฝูงหมาป่าอย่างชันฉลาดนะคะโดยการที่นำความฉลาดหรือความรอบคอบของงูและเหมือนนกพิราบที่ไม่มีพิษมีภัยกับผู้อื่นแต่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติขอพระเจ้าอวยพรเราในเช้าวันนี้นะคะให้เราฉลาดเหมือนงูและไม่มีพิษมีภัยเหมือนนกพิราบนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ